และแล้วก็มาถึงตาของอึแตกเป็นคนสุดท้าย <laughs> จะบอกว่า map แนวนี้ก็มีหลาย map ตอนแรกก็จะไม่ได้หรอกนะ map นี้ แต่ว่าพอได้ลองเข้ามาเล่นแล้วเนี่ย มันก็สนุกดีนะ ก็เป็น map ที่ทำให้เราคลายเครียด หรือว่าเครียดกว่าเดิมก็ต้องมาดูกัน ก็ตามชื่อ map เลยทุกคน Last to Poop Win ถ้าเกิดใครเนี่ยอึแตกเป็นคนสุดท้าย คนนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะ นี่คือคนที่อึแตกเป็นคนสุดท้าย โอ้โห นายนี่คือแบบว่าแน่นอนจริงๆ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ บอกเลยว่าลุ้นจริงๆกับ map นี้ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปแข่งนั่นเอง แล้วตอนนี้ก็ลงมาแข่งแล้วก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีส้วมประจำตัว แต่รู้สึกว่ามันก็มีการแบบเออผลักกันได้อยู่นะ เออจากการที่ดูตรงนั้นน่ะ แบบว่ามีการผลักกันได้ แต่คราวนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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 น่จะมาผลักเราอีกแล้ว บอกเลยว่าใน map นี้มันก็แบบเหมือนเหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้พี่นิวเนี่ยเหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์พี่นิวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะอยู่ เฮ้ย โอ้โห โอ้ยไอคนนี้เผลอไม่ได้เลย เอาไปดี เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ไปนั่งไปนั่งเอ้ย เอ้าส้วมหาย อยู่ดีส้วมหายไปต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวต้องไปนั่งก่อน ถ้าเกิดเราไม่นั่งส้วมเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันจะลดไวมาก เหมือนกับว่าเราสามารถกดผายลมได้ทุกคนนี่ไง กดผายลมเพื่ออะไรเอ้ยเฮ้ย โอ้โหดูดิ คนนี้ คนนี้ผลักเรา คนนี้ผลักเรา ผลักเรา นี่คนนี้ผลักเรา เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรากดผายลม มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
Emotional damage.
เออ ทุกคน มีคนใช้นี่ มีคนใช้ไอเทมปลาอึ <laughs> เห็นตรงหน้าจอป่ะ ตรงหน้าจออ่ะ เหมือนกับว่ามีคนใช้ไอเทมปลาอึอ่ะ ไม่รอดแล้ว ไปเพื่อนไป <laughs> ดู ตุย สรุปแล้วเราตุยนะ อุ๊ย ตุยคากองอึเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ในสนามก็เหลือหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย ก็เหมือนกันนะนี่ตรงล็อบบี้ ตรงล็อบบี้ก็มีให้เราเก็บเหรียญด้วย โอ้รู้สึกว่าเก็บทีนึงได้ประมาณ ยี่สิบ เหรียญเลย ถูกใจแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มเอาไปเลย หนึ่งพัน เหรียญ โอ้ให้ หนึ่งพัน เหรียญเลยเหรอ แต่ว่าในระหว่างนี้เรามาดูร้านค้าก่อนดีกว่า นี่มันก็จะมีไอเทมเหมือนกัน มันก็จะเป็นไอเทมสำหรับเป็นตัวช่วยเรานั่นเองนะ ราคาถูกสุดคือกระดาษชำระนะนี่อันนี้ แล้วก็มีโซเชียลมีเดียคืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกับว่านั่งอึไปด้วย แล้วก็เล่นมือถือไปด้วยอย่างเงี้ยหรอ แล้วก็มีทำสมาธิ ทำสมาธิเพื่อแบบว่าไม่ให้เราปวดอึนั่นเอง แล้วก็นี่ไงอันเนี้ยน่ะเลยที่แบบว่าปาอึใส่เพื่อนอะแล้วก็มีอาหารฝนตก แล้วก็มีสเปรย์จะบอกว่าไอเทมน่าสนใจมากอะคือตอนนี้พี่นิวเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ เหรียญใช่ไหม ซื้ออะไรก่อนดีอ่าซื้อกระดาษชำระก่อนละกันนะนี่กระดาษชำระ กระดาษชำระช่วยให้คุณไม่สูญเสียความแข็งแกร่งขนาดนั่งเป็นเวลา สี่สิบ วินาที อ๋อโอเค เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราใช้กระดาษชำระเนี่ย มันจะทำให้เหมือนกับว่าเปอร์เซ็นต์เราไม่ลด เดี๋ยวลองใช้เลยดีกว่านะทุกคน มา อ๋อ มีเสียงเพลงด้วย <laughs> อารมณ์สุนทรีนะ แล้วดูเพื่อน ดูเพื่อนมาขัดความอารมณ์สุนทรีของเราสิ โอ้โห แล้วตอนนี้กระดาษชำระของพี่นิวก็หมดเวลาแล้วนะนี่เพื่อนด้านหลังก็ใช้กระดาษชำระเหมือนกันมันทำให้เปอร์เซ็นต์เราไม่ลดนั่นเองนะทุกคนคือตอนนี้เนี่ยพี่นิวเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ผลักเราดีจังเลยในเพื่อนคนนี้ฮะเราจะตุยแล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ผลักเรานี่คนนี้นี่จนตอนนี้เราเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเฮ้ยมาแล้ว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 อุ้ย ในระหว่างที่เขากำลังเดินมาผลักเราอุ้ยเราเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่น่ารอดนะทุกคนในตานี้ไม่น่ารอดโอเคเป็นไงตุยคาส้วมเลยเดี๋ยวออกมากดไลค์ก่อนดีกว่านี่มาที่หน้า map นะแล้วก็กดไลค์ไปทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปในชื่อผู้สร้างแล้วก็ทำการกดเข้าร่วมกลุ่มเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำสองอย่างนี้เราจะได้รับเงินมา หนึ่งพัน เหรียญแล้วตอนนี้ก็เข้า map มาอีกรอบหนึ่งอุ้ยได้มา หนึ่งพัน จริงด้วยนี่อู้ตอนนี้เงินเยอะมากโอเคมาทุกคน <laughs> ฮ่าฮ่าในรอบนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองซื้อ item กัน item ต่อไปเดี๋ยวลองใช้เป็นโซเชียลมีเดียละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะลองใช้ทุก item เลยโซเชียลมีเดียมันบอกว่าภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีเป็นเวลา สิบห้า วิเหมือนกับว่าจะไม่มีใครแบบมาผลักเราได้ไงทุกคนเดี๋ยวซื้อมาก่อนละกันนะอ่ะตอนนี้ซื้อมาไว้แล้วตรงนั้นมีกระดาษชำระมีกระดาษชำระเพิ่มสิบเพิ่มสิบโอ้เพิ่มเปอร์เซ็นต์มันช่วยให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มทำไมไม่มีคนไปเก็บล่ะมีแต่เราไปเก็บสงสัยว่าบางคนไม่รู้นะคือจะบอกว่าไม่มีใครมาเอ้ยเดี๋ยวนะ
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
ตอนนี้พี่นิวใช้ item โซเชียลมีเดียนะ อุ๊ย อยู่แค่แป๊บเดียวเอง สิบห้า วิ เหมือนกับว่าไม่มีใครมาผลักเราได้ไงทุกคน ตอนนี้เหลือ หกสิบแปด เปอร์ อุ๊ย จะบอกว่าเปอร์เซ็นต์พี่นิวเนี่ยเหลือเยอะสุด รู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ทั้งสนามนี่คือเหลือกันสองคนนะ นี่เหลือพี่นิวแล้วก็คนนั้น แต่ว่าคนนั้นน่ะเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยกว่าเรา ถ้าเกิดเขาลุกมาผลักเราเนี่ยก็มีโอกาสนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ลุกมาผลักเรา งั้นเราก็นั่งชิวๆดีกว่า หุยในรอบนี้ ในรอบนี้เราจะชนะเหรอเนี่ย อ๋อรู้แล้วทุกคน ถ้าเกิดเราผายลมหนึ่งครั้งเนี่ย มันช่วยให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ เดี๋ยวขอดูนะ ตอนนี้มี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองผายลมนะ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมเนี่ยมันเพิ่มมาโอเคเข้าใจแล้ว อันนี้คือประโยชน์ของการกดผายลมนี่เอง แต่ก็งงว่าทำไมเพื่อนเราถึงไม่กดผายลมล่ะ เพราะมันก็ช่วยได้นะ เนี่ยมันก็ช่วยแบบว่าให้แบบเปอร์เซ็นต์เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเพื่อนเรากดเนี่ยเราจะเห็นว่าเพื่อนเราผายลมไง แต่ว่าเพื่อนเราไม่ได้กด ดูเหมือนกับว่าเพื่อนเราจะตุยแล้วนะ โอเคชนะ วู้ฮู้ ถ้าเกิดชนะเนี่ยก็ได้เงินมานะทุกคน แต่เมื่อกี้ได้กี่บาทก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยจะลองใช้เป็น item นี้ละกันนะ item ทำสมาธิ เหมือนกับว่ามันมี skin ส้วมด้วยนะ ถ้าเกิดเราเก็บตังค์ได้เยอะเนี่ย เราก็เอาเงินไปซื้อ skin ส้วมได้ มาแล้วในรอบต่อไปอ่ะซื้อไว้เลยดีกว่าทำสมาธิหกร้อยเฮ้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 ยอย่ามาผลักเรานะ อย่ามาผลักเรานะ item ทำสมาธิทำให้คุณแข็งแกร่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ ลองใช้ดูนะ อันนี้คือกดใช้แล้วนะ ทำไมอ่ะ อันนี้คือกดใช้แล้ว ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่ อ่าเหมือนกับว่าคนนี้คนนี้จะมาผลักเรา มาผลักเราเหรอไปดี เอาเฮ้ย เอาตุย ตุยยัง ไปเลย เอาเฮ้ย <laughs> เพื่อนเราขอโทษนะเราผลักนายจนนายตุยคากองอึเลยอ่ะเราขอโทษนะเพื่อนเฮ้ยชิชูชิชูชิชูโอ้โหเพิ่มมาเป็นสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่มีใครมาเก็บเลยเราเก็บเองเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าคนนั้นคนนั้นเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเราไม่ได้แล้วทุกคนน่ะคนนั้นน่ะคนนั้นเยอะกว่าเรานี่เลยใช้ item นี้ทำให้ฝนตกเป็นแอปเปิลเออเลือกเลือกคนนั้นเลยเลือกโอเคทุกคนดูนี่เอานะดูดิดูโอ้เพื่อนเราขอโทษเพื่อน <laughs> โอ้เพื่อนตุยแล้ว เดี๋ยวในบอกว่าคือแอปเปิลอ๋อเบอร์เกอร์แต่ว่าเป็นลูกแอปเปิลงงมากมันคือเบอร์เกอร์ฝนตกนะหนูจนเพื่อนอุ๊ยชนะโอเค โอ้จะบอกว่า item ใน map นี้อย่างกวนอะตอนนี้เหลือเงินแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ้ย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 โดดหลบทันเพราะว่า map แนวนี้เนี่ยถ้าเกิดโดนผลักเนี่ยเปอร์เซ็นต์ลดเยอะกว่า โอ้เพื่อนก็ไวเกินนะเพื่อนยังไงเพื่อนไปจ้าไปจ้าไปนี่มันส้วมเราเอาเฮ้ยโอ้โหเพื่อนทำไมเพื่อนแข็งแกร่งมากเลยอะเราไม่ผลักนายก็ได้เราผลักนายคนนี้แทนอุ้ย เดี๋ยวทำไมแต่ละคนแข็งแกร่งจังอ่ะโอ้โหโดนผลักไปโดนผลักมาตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ดเปอร์ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวจะมาเหรอจะมาเหรอนี่เบคเบคอนโอ้ยเบคอนเบคอนเบคอนเอาดีเบคอนตอนนี้เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคแล้วก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ตุยคากองอึเหมือนเดิมเฮ้ยจะบอกว่าถ้าเกิดใครเล่นครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจะได้เป็น ghost toilet นะหรือว่าส้วมผีในระหว่างที่เรากำลังรอเพื่อนเล่นเนี่ยเราก็นี่เลยมากระโดดเล่นตรงนี้ได้นะทุกคนนี่กระโดดเล่นตรงกระดาษชำระซึ่งมันก็มีเหมือนกระโดด obby ให้เราขึ้นไปแล้วเราก็จะไปเจอกับสุนัขที่กำลังอึอยู่บนนี้แล้วก็แบบว่ามีเหรียญให้เราเก็บด้วยนะข้างบนน่ะแต่พยายามอย่ามองไปด้านล่างนะเพราะว่าด้านล่างนั้นไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ก็ขึ้นมาเก็บเหรียญได้แบบนี้นะนี่แป๊บเดียวพี่นิวเก็บได้ประมาณสามร้อยเหรียญแล้วทุกคนแล้วก็ตรงนี้มันมีลูกศรชี้ให้เราแบบว่าเข้าไปอ๋อมันมีกระโดดเข้าไปอีกนี่เพื่อนเรายังเล่นไม่เสร็จสักทีนี่เราก็มากระโดดตรงนี้นะเผื่อแบบว่าได้ของไงได้ของแต่ว่าตรงนี้คือแบบว่าโอ้ตรงนั้นไงตรงนั้นเหรียญเพียบเลยถ้าเกิดเรากระโดดไปตรงนั้นได้เนี่ยเออเราก็แบบว่าไปเก็บเหรียญได้นะทุกคนนะซึ่งเหรียญแบบเยอะมากนี่ไงโอ้โหโอ้เท่าไหร่อ่ะว้าวโอ้โหเยอะมากนี่ได้มาห้าร้อยสามสิบเหรียญแล้วตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนี่คือนายคนนี้ตอนนี้เก็บเหรียญให้ได้ประมาณหกร้อยเหรียญละกันทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวตาต่อไปเนี่ยจะมาทำการซื้อ item fast spray นะเป็น item สเปรย์ผายลมก็ทำการซื้อไว้ก่อนก็ได้นะนี่พี่นิวซื้อไว้แล้วประมาณหกร้อยตอนนี้เราก็มีสเปรย์ผายลมใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเปอร์เซ็นต์ใครเยอะสุดจากการที่ส่องๆดูแล้วเนี่ยคนที่เปอร์เซ็นต์เยอะสุดน่าจะนั่งอยู่ข้างหลังเรานี่แหละจัดไปทุกคนต้องเลือกต้องเลือกนี่นายคนนี้เลยเลือกไป เดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นยังไงอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ฉีดสเปรย์แล้วจากเปอร์เซ็นต์แปดสิบเก้าเหลือห้าสิบแปด นายคนนั้นรู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาโดนสเปรย์ผายลมเข้าไปจากการที่ส่องดูแล้วใช่เลยพี่นิวเหลือเปอร์เซ็นต์เยอะสุดเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ทำไมนายถึงทำแบบนี้ทำไมนายถึงใจร้ายเราไม่ผลักคืนหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเราผลักนายคืนเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยแต่ว่านายก็ผลักเราซ้ำสองครั้งทำไมนายใจร้ายจังนายใจร้ายจังไปเลยโอ้โหผลักไกลด้วย <laughs> ตอนนี้เหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวกดผายลมก่อนกดผายลมเพิ่มสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนายคนนั้นก็ได้ตุยเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยว <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะตอนนี้เหลือในสนามแค่สองคนและแน่นอนพี่นิวนั้นเหลือเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านายคนนั้นเราเหลือแล้วนายคนนั้นก็วิ่งมามาสิมาสิมาสิยิ่งนายวิ่งเนี่ยนายยิ่งเสียพลังนะเอ้ยทำไมมันนั่งไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวทำไมทำไมส้วมนั้นนั่งไม่ได้โอเคนั่งนี่ผายลมก่อนผายลมก่อนนะ เราจะเป็นคนที่อึออกคนสุดท้าย เรียบร้อยยูฮูแล้วเราก็ชนะอีกแล้วก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนกับ map นี้กับ map Last To Poop Win นะมันก็จะเป็น map แนวแบบว่าเออแตกเป็นคนสุดท้ายนั่นแหละนะก็แปลกๆดีแล้วก็สนุกดีเดี๋ยวเราลองซื้อนี่ดีกว่านี่ poop นะเหมือนกับว่าเป็นการแบบว่าใช้อึนั่นเองใช้อึปลาเพื่อนนายนายเสื้อชมพูอะจำได้ว่านายเสื้อชมพูมาผลักเราตอนแรกจัดไปจัดไปนี่จัดเลย
Emotional damage.
ใช้ที่เดียวนายเสื้อชมพูตุยเลยอะอ้าวส้วมเต็มเดี๋ยวไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนก่อนจะไปมาลุ้นกันว่าในตานี้พี่นิวจะชนะไหมดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วเปอร์เซ็นต์พี่นิวเยอะสุดอ้าวนายคนนั้นไปแล้วหนูนายคนนั้นไปแล้วงั้นเท่ากับว่าตอนนี้เหลือสองคนกลายเป็นว่าตอนนี้แข่งผายลมกันทีเดียวจะเห็นว่าเพื่อนเราก็กดผายลมเหมือนกันเพื่อเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์โอกาสที่เราชนะมีมากกว่าแต่เพื่อนคนนั้นก็ยื้อชีวิตด้วยการกดผายลมเรื่อยๆ เรียบร้อยวู้ฮู้ชนะอีกแล้วเย้